สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคมที่ผ่านมา ผมก็ได้เดินทางไปเที่ยวจังหวัดน่าน ก็ไปเที่ยวอยู่ 3 วัน 2 คืน ออกเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ 6 โมงครึ่งไปถึงน่านก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ สิ่งแรกที่เราไปเที่ยวก็ วัด ภูมินทร์ครับท่านผู้ชม สิ่งที่จะต้องไปชมไปดูก็คือนี่กระซิบรักบรรลือโลกนะครับ ก็ต้องไปถ่ายภาพไปกระซิบรักกัน ส่วนที่สองที่ต้องไปเที่ยวก็คือ วัดพระธาตุช้างค้ำนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะท่านผู้ชม เดินข้ามถนนไปนิดเดียว เที่ยววัดพระธาตุช้างค้ำเสร็จก็ ไปถ่ายรูปที่อุโมงค์ลีลาวดีเนาะไปถ่ายรูปโอ้ยสวยงามท่านผู้ชมนี้ก็ช่วงเย็นๆ5 โมง 6 โมงเราก็ออกมาเดินถนนคนเดิน มาเดินซื้อกับข้าวดูเสื้อผ้าของที่ระลึกกันตรงนี้ก็จะมีร้านขันโตกให้เราซื้ออาหารแล้วไปนั่งทานนั่งกินกัน ก็จะมีเพลงบรรเลงเป็นเพลงล้านนาของทางจังหวัดน่านให้เราได้ฟัง ส่วนขยะขยะอะไรต่างๆก็จะมีจุดคัดแยก เช้าวันเสาร์เนี่ยกิจกรรมวันนี้ไม่ได้ทำเพราะว่ามันจะมีบริการรถราง ท่านละ 30 บาทก็จะบริการท่องเที่ยว ทั่วเมืองน่านนะท่านผู้ชมครับ คืนนี้เราก็พักกันที่โรงแรมเทวราชสะดวกสบายมากครับท่านผู้ชม อยู่ใจกลางเมืองน่านตื่นเช้ามาก็ทำบุญตักบาตรก็จะมีชุดบริการจำหน่ายอยู่ที่หน้าโรงแรมนะท่านผู้ชม ชุดละ 35 บาท 3 ชุด100นะตักบาตรเสร็จก็เดินดูเที่ยวดูวิถีชีวิตชุมชน ของคนเมืองน่านในตลาดสด จับจ่ายซื้อของอะไรต่างๆ EP นี้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ